สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ของ Salmon มาร์คพอกผิวขาวนะคะ ของคชาแบรนด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ภายในการที่เรามาร์กเนี่ย 15-20 นาทีนะคะ ว่าผลออกมาเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ผลออกมาเนี่ยเห็นไหมคะว่าอีกข้างหนึ่งขาวเลยนะคะ สว่างใสแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยข้างที่ไม่ได้พอกเนี่ยก็ยังคล้ำอยู่นะคะและยังไงเนี่ยถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ ลองซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มาทดลองมาร์กดูนะคะ เพื่อพิสูจน์ดูเลยว่าขาวจริงใสจริงนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์คชาแบรนด์ด้วยนะคะ